นะครับผมอีกสักนิดหนึ่งเพราะว่าเนื่องจากฝนโปรยปลาย คอยส่งข่าวให้ผมตลอดอยู่นะครับผมขอบคุณมากๆนะฮะ เดี๋ยวช่วงนี้พร้อมเลยไหมฮะ สามชาเพื่อชีวิตให้กันสักนิดนึงกันแล้วกันนะจ๊ะ อ้าว แม่ทำ ต้มยำอกหักผัดผักแอบรักก็พอหญิงนักแกงจืดหน้าบูด ผักบุ้งไฟสว่างผัดเผ็ดรักพุทธอร่อยที่จอรอคอยทุกวัน เอาต้มยำอกหักผัดผักแอบรักก็คอยหญิงนักแกงจืดหน้าบูด ผักบุ้งไฟสว่างผัดเผ็ดรักพุทธอร่อยที่จอรอคอยทุกวัน จะหลับตาลงก็คงบ่ายคอยรอคอยคำตอบแต่คนที่ชอบอยู่ร้านอาการ ยายจะอยู่ที่ร้าน